วานวันผันผ่านเพียงภาพฉาย หลากเรื่องราวเรียงรายรอบข้าง เพียงอิฐอาจพิปรายประวัติศาสตร์ สรรพสิ่งสรรสืบสร้างสลักล้วนความหลัง อิฐทุกก้อนจารึกประวัติศาสตร์ไว้ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษา กาลเวลาสร้างเรื่องราวหลากหลายที่ชวนให้จดจำรำลึกถึง 90 ปีจึงมีเรื่องราวมากมาย บอกเล่ากล่าวขานให้คนรุ่นหลังได้รับรู้ โรงเรียนเล็กๆบ้านหลังที่สองที่นักเรียนได้เคยใช้ชีวิตอยู่กินเรียนเล่น แวดล้อมด้วยมิตรสหายใกล้ชิดครูอาจารย์ หล่อหลอมช่วงเวลาวัยเยาว์ที่สดใส เติมคุณค่าความรักและความรู้เพิ่มพลังให้แกร่งกล้าก่อนจะโผบินสู่โลกกว้าง ในความทรงจำของศิษย์ศรีสุริโยไทย หลายคนอาจจดจำเรือนไม้หลังเก่า อาคารที่มีชื่อตามชื่อผู้บริหารโรงเรียนที่ผ่านมา อาคารประยง อาคารกรองแก้ว อาคารกรองทอง อาคารยานี วันเวลาทำให้หลายสิ่งแปรเปลี่ยนไป แต่เรื่องราวหลากหลายยังจารึกอยู่ในความทรงจำ เป็นประวัติศาสตร์ของโรงเรียนเล็กๆแห่งนี้ ที่ยืนหยัดอยู่ท่ามกลางกระแสความเปลี่ยนแปลงมานานถึง 90 ปี วันที่ 1 สิงหาคม 2465 โรงเรียนสตรีสุทธิวราราม ได้ก่อตั้งขึ้น ในบริเวณเดียวกับโรงเรียนวัดสุทธิวรารามในปัจจุบัน เปิดสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โดยมีคุณหญิงธนพานพิสิทธิ์แสมิลินทสูตรเป็นครูใหญ่คนแรก จนถึงปี 2470 จึงได้ลาออกจากราชการ กระทรวงธรรมการได้แต่งตั้งรองอมาตรีแจ้จุณปิยะ เจตจุณปิยะ รักษาการในตำแหน่งครูใหญ่แทน เนื่องจากจำนวนนักเรียนที่เพิ่มมากขึ้นทุกปี กระทรวงธรรมการได้ซื้อตึกของอนามัยหนึ่งหลัง และสร้างในที่ดินของกรมรักษาที่หลวงหรือกรมธนารักษ์ในปัจจุบันโฉนดเลขที่ 672 เนื้อที่ทั้งแปลง 13 ไร่ 2 งาน 92 ตารางวา และย้ายไปเรียนในอาคารหลังดังกล่าวเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2474 เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนสตรีบ้านทวาย มีคุณหญิงประยงทองดิกิจการเป็นครูใหญ่ รับนักเรียนทั้งหญิงและชาย ในปี 2482 กระทรวงธรรมการได้ประกาศแยกโรงเรียนสตรีบ้านทวายออกเป็น2โรงเรียน คือ 1. โรงเรียนสตรีบ้านทวาย สังกัดกองโรงเรียนรัฐบาลกรมสามัญศึกษา ในเนื้อที่ 4 ไร่ 3 งาน 48 ตารางวา มีนางสาวกรองแก้ววณิกนันท์เป็นครูใหญ่ เปิดสอนแผนกสามัญศึกษา และเปลี่ยนชื่อโรงเรียนสตรีบ้านทวาย เป็นโรงเรียนสตรีศรีสุริโยทัย เพื่อให้ถูกต้องตามรัฐนิยม เมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน 2482 โดยพระยาอุปกิจศิลปสารเป็นผู้บัญญัติชื่อ 2. โรงเรียนการช่างสตรีพระนครใต้ สังกัดกรมอาชีวศึกษา มีคุณหญิงประยงทองดีกิจการเป็นครูใหญ่ เปิดสอนแผนกอาชีวศึกษา สงครามโลกครั้งที่สอง ก่อตัวอยู่อีกซีกหนึ่งของโลกแผ่ขยายลุกลามไปทั่ว และท้ายสุด ความรุนแรงก็รุกล้ำเข้ามาถึงประเทศไทย กองทัพญี่ปุ่นยึดประเทศไทยเป็นฐานทัพ เมื่อช้างสารชนกัน หญ้าแพรกย่อมแหลกตาย เมืองไทยที่เคยสุขสงบกลับกลายเป็นสมรภูมิรบ เสียงปืน เสียงระเบิด ผู้คนบาดเจ็บล้มตาย กองทัพญี่ปุ่นได้ขออนุญาตนำทหารเข้าพักในโรงเรียนสตรีศรีสุริโยทัย ซึ่งหมายความว่าการดำเนินการเรียนการสอนจะต้องยุติลง สงครามอาจทำให้หลายสิ่งจบสิ้นลง หลายสิ่งหยุดชะงักงัน แต่ภารกิจในการให้การศึกษาอบรมเยาวชนที่กำลังเติบโตให้เป็นคนที่มีคุณภาพไม่อาจหยุดได้ กระทรวงศึกษาธิการ จึงมีคำสั่งให้โรงเรียนย้ายไปเปิดสอนที่โรงเรียนประชาบาลบริษัทเกลือไทยจำกัดอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม ในวันที่ 8 กันยายน 2487 รับนักเรียนทั้งประจำและไปกลับ ทั้งครูและนักเรียนต้องพลัดพรากจากบ้านเคยอยู่ อูเคยนอน แปลกถิ่น แปลกที่ ห่างไกลญาติมิตร ดุจหญ้าแพรกที่บอบบาง แต่ทรหดอดทน แตกกิ่งก้าน แม้บนแผ่นดินที่แตกระแหงแล้งร้อน ท่ามกลางภัยอันตรายจากสงคราม ความทุกข์ยากขาดแคลน ความเดือดร้อนกังวล ห่วงหาอาทรถึงผู้ที่อยู่ห่างไกล โรงเรียนประชาบาลเล็กๆคับแคบ ชำรุดทรุดโทรมแทบไม่สามารถคุ้มแดดคุ้มฝน ยามค่ำคืนมัวมน มีเพียงแสงไฟริบหรี่ แต่ด้วยดวงใจที่มุ่งมั่น ทั้งครูและนักเรียนยังคงทำหน้าที่ของตนต่อไป สงครามสงบลง ความหวังที่ครอบครัว พ่อแม่ พี่น้อง จะได้กลับมาอยู่รวมกันอย่างสันติสุขกลับคืนมา ครูและนักเรียนโรงเรียนสตรีศรีสุริโยทัย ที่พลัดพรากจากถิ่น ได้รับคำสั่งให้กลับคืนมาที่เดิม แต่กลับกลายเป็นว่า ทหารฮอลันดาเข้ามาพักในโรงเรียนสตรีศรีสุริโยทัยแทนทหารญี่ปุ่น โรงเรียนต้องขอยืมโรงเรียนเทศบาลวัดยานนาวา เป็นสถานที่เรียนชั่วคราว ในระหว่างที่โรงเรียนติดต่อสถานทูตฮอลันดา เพื่อขอให้เคลื่อนย้ายกองทัพออกไป โรงเรียนสตรีศรีสุริโยทัย จึงได้กลับมาเปิดการเรียนการสอนที่เดิมอีกครั้งหนึ่ง ในปี 2491 กระทรวงศึกษาธิการอนุมัติให้ผู้บริหารเป็นตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ โดยมีคุณหญิงกรองทองสุรัสวดีเป็นอาจารย์ใหญ่คนแรก และในปี 2515 ได้รับการยกฐานะเป็นโรงเรียนชั้นพิเศษ และแต่งตั้งให้นางยานีบุญยินทุเป็นผู้อำนวยการชั้นพิเศษ เสียงดนตรีไทยก้องกังวานหวานแว่ว ภาพนักเรียนหญิงแต่งกายเป็นระเบียบ กริยามารยาทสุภาพเรียบร้อย คือสัญลักษณ์ของโรงเรียนสตรีศรีสุริโยทัยในอดีตที่ตราตรึงในความทรงจำของบุคคลทั่วไป เช่นเดียวกับเสียงเพลงประจำโรงเรียน เน้นย้ำปณิธานเด่นชัดว่า เราจะฝึกตนให้สมกุลสตรี การเรียนการดนตรี กีฬาและการฝีมือ ประพฤติตนให้คนเชื่อถือ เกียรติระบือ นามโรงเรียนศรีสุริโยทัย ปีพุทธศักราช 2532 สมาคมผู้ปกครองและครูสตรีศรีสุริโยทัย มีดำริว่า ควรสร้างพระสุริโยทัยราชานุสาวรีย์ เพื่อให้เป็นที่เคารพสักการะแก่นักเรียน อาจารย์ ผู้ปกครอง และชุมชน โรงเรียนร่วมกับสมาคมผู้ปกครองและครูสตรีศรีสุริโยทัย และศรีสุริโยทัยสมาคม ได้ทูลเชิญพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามมงกุฎราชกุมาร เสด็จเป็นองค์ประธานในพิธีเททอง หล่อพระรูปสมเด็จพระสุริโยทัย วันที่ 9 เมษายน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีเปิดพระราชานุสาวรีย์ และทรงเปิดห้องพระราชประวัติสมเด็จพระสุริโยทัย ด้วยเหตุที่โรงเรียนสตรีศรีสุริโยไทย มีบริเวณคับแคบ ไม่มีสถานที่เพียงพอสำหรับนักเรียน กระทรวงศึกษาธิการจึงอนุมัติงบประมาณก่อสร้างอาคารหลังใหม่ อาคารกรองแก้ว ซึ่งมีประวัติอันยาวนาน ถูกรื้อถอนวันที่ 5 มีนาคม 2540 พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศ เสด็จมาทรงวางศิลาฤกษ์ อาคารเรียน7ชั้นแบบพิเศษ โรงเรียนเล็กๆที่มีเนื้อที่เพียง4ไร่เศษ มีอาคารเรียนเพียง5หลัง ต้องรับภาระนักเรียนจำนวนถึง 2,500 กว่าคน เมื่ออาคารถูกรื้อถอนไปอีกหนึ่งหลัง เนื้อที่บางส่วนถูกล้อมรั้วกั้นเพื่อเตรียมการก่อสร้าง ทุกชีวิตจำต้องดำรงอยู่ และปฏิบัติหน้าที่ของตนต่อไปในขีดจำกัด ความหวังที่จะได้เห็นอาคารหลังใหม่งามสง่า ความหวังว่าจะมีที่สำหรับให้นักเรียนได้เรียน มีห้องสำหรับปฏิบัติการ และค้นคว้าหาความรู้เพียงพอ ทำให้ทุกคนยินดีที่จะแลกกับความยากลำบากเพียงชั่วคราว ไม่มีใครคาดคิดว่า วันเวลาของความยากลำบากจะยาวนานถึงป่านนั้น ความผันผวนทางเศรษฐกิจ ทำให้ทุกอย่างชะงักงัน การก่อสร้างตึกที่คาดหวังว่าจะใช้เวลาไม่เกิน2 ปี กลับล่าช้ากินเวลากว่า5 ปี ที่ดินบริเวณก่อสร้างถูกทิ้งร้าง ทั้งครูและนักเรียนต้องอดทนกับความแออัดยัดเยียด ต้องพยายามปรับตัวปรับใจ ยอมรับสภาพความเป็นอยู่รอบด้าน โดยไม่มีทางหลีกเลี่ยง แต่การก่อสร้างยังไม่สำเร็จเสร็จสิ้น ฝุ่นละออง เสียงเครื่องจักรดังเป็นระยะ ทำลายสมาธิในการเรียนการสอน บั่นทอนทั้งสุขภาพกาย สุขภาพจิต แต่ก็เป็นเสียงที่ทำให้เกิดความหวังลึกๆอยู่ในใจของทุกคน ความหวังว่า ไม่ช้าทุกสิ่งจะดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ ในที่สุด หลังการรอคอยด้วยความอดทนอันยาวนาน อาคารหลังใหม่ก็ปรากฏขึ้น การก่อสร้างเสร็จสิ้น อาคาร7ชั้นได้รับพระราชานุญาตให้ใช้ชื่อว่า อาคารเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระสุริโยไทย พระราชานุสาวรีย์ยืนเด่นเป็นสง่า ชวนให้รำลึกถึงพระวีรกรรมอันเกริกเกียรติในอดีตกาล อาคารประยงถูกรื้อถอน เพื่อเปิดพื้นที่ด้านหน้าโรงเรียน อวดความงามสง่าของอาคารเฉลิมพระเกียรติ และพระบรมราชานุสาวรีย์ หากไม่มีพายุฝน คงไม่มีสายรุ้งเรืองรองทอทาบท้องฟ้า หากไม่มีราตรีกาลอันมืดมิด คงไม่มีแสงสุริโยไทยที่แจ่มกระจ่างยามอรุณรุ่ง หินถูกหล่อหลอมด้วยกาลเวลา และความร้อนหนาวกลายเป็นอัญมณีล้ำค่า โรงเรียนสตรีศรีสุริโยไทย ได้ผ่านร้อนหนาว สุขทุกข์มาแล้ว 90 ปี ยืนหยัดสร้างสรรค์เยาวสตรีที่มีคุณค่าให้แก่สังคมไทย พิสูจน์ความแกร่งกล้า ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลง วันข้างหน้า หลายสิ่งอาจแปรเปลี่ยนไป แต่ไม่ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร โรงเรียนเล็กๆแห่งนี้ คงยังอยู่ทำหน้าที่ของสถานศึกษา สร้างสรรค์เยาวชนให้เป็นคนดี มีคุณค่าสมเกียรติศักดิ์แห่งพระนาม พระสุริโยไทย